ยกลัง ยี่สิบ ห่อค่ะ แม่แม่จ๋าลูกค้าจ๋าใครเข้ามาแล้วกดไปได้เลย จากปกติลังละ สองร้อย วันนี้ลดเหลือแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ส่งฟรีมีปลายทาง เป็นกระดาษทิชชู่ไซส์ L นะคะ ลูกค้าจ๋า หนึ่งห่อ สี่ร้อยยี่สิบ แผ่น หนึ่งแผ่นมีความหนา ห้า ชั้นทุกคนลดเยอะมาก ถ้าไปซื้อตามร้านค้าร้านขายข้างนอกบอกเลยว่าไม่ได้ราคานี้นะคะ ห่อละ ยี่สิบ บาทแน่นอนซื้อข้างนอก แต่ถ้ากดสั่งตะกร้าสีเหลืองมุมล่างซ้ายมือตรงนี้ แม่จ๋าลูกค้าจ๋าจะได้ไปในราคาแค่ห่อละ เจ็ดถึงแปด บาทเท่านั้น กดได้กดเก็บได้เก็บนะคะ ราคานี้เป็นราคาโปรเฉพาะในไลฟ์เท่านั้นนะจ๊ะแม่ ลดเยอะมาก จากลังละ สองร้อย ลดเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ส่งฟรีมีปลายทาง ใครยังไม่มีคูปองกดติดตามเพื่อรับคูปองส่งฟรี คูปองส่วนลดก่อนทำการสั่งซื้อได้เลยนะคะ งาน เอ็กซ์ ที ไอ ของเราเป็นงานกระดาษทิชชู่เช็ดหน้าค่ะลูกค้า เป็นงานทิชชู่เช็ดหน้ายกลัง ยี่สิบ ห่อ ห่อใหญ่ไซส์ L นะคะ ห่อใหญ่ไซส์ L ค่ะ หนึ่งห่อ สี่ร้อยยี่สิบ แผ่นนะคะ หนึ่งแผ่นหนา ห้า ชั้นค่ะ ลูกค้าจ๋าที่รักจ๋าใครจะกดกดได้เลย จี บี ที สองศูนย์แปดศูนย์แปด เป็นงานเกรดเช็ดหน้าสัมผัสผิวได้โดยตรง ไม่มีส่วนผสมของสารฟอกขาว ไม่มีสารเรืองแสงนะคะ เช็ดหน้าได้สัมผัสผิวได้โดยตรง ไม่มีแอลกอฮอล์หรือน้ำหอมนะ เด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ได้ ผิวบอบบางแพ้ง่ายเช็ดได้เลยจ้ะแม่ แผ่นใหญ่แบบนี้เลยนะคะ อย่างน้อยๆต้องมีติดบ้านไว้แม่จ๋า อายุการเก็บรักษา สาม ปีนับจากวันที่ผลิตนะคะ ลังใหญ่มากแม่ ยี่สิบ ห่อ ยี่สิบ แพ็ค หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ใครจะกดกดได้เลยค่ะ เป็นโปรเฉพาะในไลฟ์นะคะ ถ้าไปกดสั่งข้างนอกนะแม่จ๋า อันนี้ลังละ สองร้อย เนาะ ลดเยอะมากนะ จากลังละ สองร้อย กดสั่งตรงนี้เหลือแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คอมเมนต์เข้ามาบอกแม่ค้าได้นะคะ ใครกดสั่งแล้วเนาะ ช่วยคอมเมนต์เข้ามาบอกแม่ค้าหน่อยว่าได้ลังละเท่าไหร่กันบ้าง ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ไหมแม่ ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กันไหม ใครได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คอมเมนต์เข้ามาบอกกี้หน่อยค่ะแม่จ๋า ห่อใหญ่ๆไซส์จัมโบ้แบบนี้เลยนะคะ สินค้าตรงปกมีของพร้อมส่งพร้อมส่งจากไทยจ้ะแม่ มีของพร้อมส่งจากไทยนะคะ ผลิตและส่งตรงจากโรงงานค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดแชร์นะคะ ขอบคุณมากๆจ้ะแม่จ๋า ทิชชู่เช็ดหน้านะคะ ทุกคนจ๋าที่รักจ๋าลูกค้าจ๋างานกระดาษทิชชู่เช็ดหน้าหนาเหนียวนุ่ม ไร้ฝุ่นไม่เป็นขุยนะ ตัวนี้เช็ดหน้าได้เช็ดมือเช็ดปากได้สัมผัสผิวได้โดยตรงโปรยกลัง ยี่สิบ ห่อ ยี่สิบ แพ็ค หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เฉลี่ยแล้วตกห่อละ เจ็ด บาทเท่านั้น ห่อละ เจ็ด บาท แปด บาทเท่านั้นทุกคนจ๋าถูกมากคุ้มมาก เนี่ยห่อใหญ่ไซส์ L นะคะทุกคนตัวนี้นะได้ไปแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ผู้ประกอบการร้านค้าร้านขายร้านอาหารเนี่ยแม่มากดไปได้เลยนะคะ มากดไปได้เลยเนาะได้ไปแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนน้องเป็นงานกระดาษทิชชู่เช็ดหน้า เอ็กซ์ ที ไอ Soft นะคะทุกคนจ๋ายกลัง ยี่สิบ ห่อ หนึ่งร้อยห้า สิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ส่งฟรีมีปลายทางเฉลี่ยแล้วตกห่อละ เจ็ดถึงแปด บาทเท่านั้นค่ะทุกคนจ๋ากดได้กดเก็บได้เก็บเลยนะคะ กดได้กดเก็บได้เก็บเลยแม่ในไลฟ์ตอนนี้มีคูปองส่วนลดให้ มีคูปองส่งฟรีให้นะคะ ใครจะเอากดได้เลยจ้ะแม่ ถูกมากคุ้มมากห่อใหญ่ๆไซส์จัมโบ้แบบนี้เลยนะหนึ่งห่อสี่ร้อยยี่สิบแผ่นหนึ่งแผ่นหนาห้าชั้นค่ะทุกคนจ๋าสินค้าไทยฉลากภาษาไทยจ้าใครจะกดกดได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าแผ่นหนาเหนียวนุ่มไร้ฝุ่นไม่เป็นขุยแม่ ไม่เปลืองทิชชู่แน่นอน ตัวนี้ได้ไปแล้วนะคะ แม่จ๋าไม่ผิดหวังแน่นอน ได้ไปแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ใครจะกดกดได้เลยนะคะ ตะกร้าสีเหลืองมุมล่างซ้ายมือตรงนี้จ้ะแม่ กดตะกร้าสีเหลืองมุมล่างซ้ายมือตรงนี้เลยนะคะ ที่กี้ปักหมุดไว้ตอนนี้นะจ๊ะแม่จ๋าน้องเป็นงานกระดาษทิชชู่เช็ดหน้า เอ็กซ์ ที ไอ Soft ของเรานะคะ ยกลัง ยี่สิบห่อแม่จ๋า ยี่สิบห่อ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ถูกมาก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะคะแม่จ๋าเห็นราคาเท่าไหร่กันบ้างแม่ ได้ราคาที่เท่าไหร่กันบ้างนะคะ ถ้าน้องกี้ลงไลฟ์ไปแล้วคูปองหมดไม่ได้ราคานี้นะแม่จ๋าบางยุทธบางท่านไม่ได้ราคานี้นะ แต่ถ้าใครเข้ามาแล้วเห็นราคาที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าแม่รีบกดเลย ถ้าเห็นราคาขึ้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะ เป็นโปรยกลังนะคะ ลูกค้าจ๋ารีบกดรีบจิ้มไปได้เลย ส่งฟรีมีปลายทางมีของพร้อมส่งค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการกดอุดหนุนกดสั่งซื้อกันเข้ามานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยจ้ะแม่แม่